สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทีมชาติไทยขยับฟีฟ่าแรงกิ้งสองอันดับแต่ยังเป็นรองทีมชาติเวียดนาม สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าทำการจัดอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งประจำเดือนเมษายนผลปรากฏว่าทีมชาติไทยขยับขึ้นมาสี่อันดับจากเดิมหนึ่งร้อยสิบขยับมาอยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยหกของโลก โดยเป็นอันดับที่ยี่สิบของเอเชียและอันดับสองของอาเซียน โดยอันดับหนึ่งของอาเซียนยังคงเป็นทีมชาติเวียดนามที่ขยับขึ้นมาหนึ่งอันดับอยู่ที่เก้าสิบสองของโลกและเป็นอันดับที่สิบสามของเอเชีย ส่วนอันดับสามเป็นทีมชาติฟิลิปปินส์อยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าของโลก อันดับสี่ทีมชาติเมียนมาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าของโลก อันดับห้าทีมชาติมาเลเซียหนึ่งร้อยห้าสิบสามของโลก ส่วนในทวีปเอเชียห้าอันดับแรกไม่มีการเปลี่ยนแปลงโดยอันดับหนึ่งเป็นทีมชาติญี่ปุ่นอันดับที่ยี่สิบแปดของโลก อันดับสองทีมชาติอิหร่านอันดับสามสิบเอ็ดของโลก อันดับสามเกาหลีใต้ อันดับสามสิบเก้าของโลก อันดับสี่ทีมชาติออสเตรเลีย อันดับสี่สิบเอ็ดของโลก และอันดับห้าทีมชาติกาตาร์อยู่ในลำดับที่ห้าสิบแปดของโลก ในขณะที่ห้าลำดับแรกของโลกไม่มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันอันดับหนึ่งยังคงเป็นทีมชาติเบลเยียมอันดับสองทีมชาติฝรั่งเศส อันดับสามทีมชาติบราซิลอันดับสี่ทีมชาติอังกฤษและอันดับห้าทีมชาติโปรตุเกส ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลเจลีกของญี่ปุ่นโพสต์ข้อความอวยพรวันเกิดให้กับอากิระนิชิโนะที่ปัจจุบันรับงานเป็นกุนซือให้กับทีมชาติไทย พร้อมกับเปิดเผยผลงานของนิชิโนะที่สร้างประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ยกระดับให้กับทีมชาติญี่ปุ่นจนกระทั่งปัจจุบันกลายเป็นทีมระดับท็อปของเอเชียรวมถึงพาทีมสโมสรในเจลีกประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มากมายแล้วอากิระนิชิโนะก็กำลังทำเช่นนั้นกับทีมชาติไทย ควันหลงหลังเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทัพของอเล็กซานเดอร์กามาพ่ายต่อชลบุรี เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อสองตกรอบช้าง เอฟ เอ คัพหยุดเส้นทางในรอบรองพลาดโอกาสเข้าชิงชนะเลิศ ขอแสดงความยินดีกับชลบุรีพวกเขาเล่นได้ดีจริงๆวันนี้ เราอยากจะเข้ารอบชิงชนะเลิศให้ได้แต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงทีมเราเล่นไม่ดีชลบุรีวางแผนมาดีกว่า เป็นเกมที่ผมไม่พอใจอย่างมาก เราครองบอลได้ก็จริงแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงต่อตอนเรามีบอลการตัดสินใจก็ไม่ดีพอทำให้ชลบุรีเล่นได้สิบห้านาทีแรกเราทำได้ดีแต่ไม่มีโอกาสยิงประตูแต่เราคุมเกมได้ หลังจากนั้นชลบุรียิงนำก่อนที่เราจะตามตีเสมอ เราเล่นไม่เหมือนเกมที่ชนะเมืองทอง คิดว่าบางทีเราอาจจะมั่นใจมากเกินไป แต่ก็ต้องยอมรับว่าชลบุรีมาดีจริงๆ เราหวังกับถ้วยใบนี้มาก แต่เราทำไม่ได้เอง เราจะกลับมาแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมในฤดูกาลหน้า สวัสดิ์แคทนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี ทีมอันดับ เก้า ของศึกโตโยต้าไทยลีก ขยับเสริมผู้เล่นใหม่เป็นรายที่สอง หลังทำการเปิดตัวณัฐชัยศรีสุวรรณ กองกลางจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ เพื่อเตรียมทีมในการสู้ศึกซีซั่นหน้า โดยถือเป็นนักเตะหน้าใหม่รายที่สองต่อจากภัทรพงษ์คำสุข ที่เซ็นสัญญากันไปแล้วก่อนหน้านี้ โดยณัฐชัยศรีสุวรรณ ฤดูกาลที่ผ่านมาถูกเดอะแรบบิทส่งไปให้กับพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ เอฟ ซี ทีมพันธมิตรในศึกไทยลีกสองยืมตัวไปใช้งาน และก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นตัวหลักของทีม ลงเล่นไป ยี่สิบเก้า นัด ซัดไป เก้า ประตู แต่ไม่สามารถช่วยทีมผ่านเข้าไปเล่นในรอบเพย์ออฟได้ โดยจบในอันดับ เจ็ด ของตาราง สำหรับณัฐชัยศรีสุวรรณ ถือเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ ที่เล่นได้ทั้งวิงแบ็คขวา ปีกขวาและกองหน้าตัวเป้า เริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพกับเพชรบุรี เอฟ ซี ก่อนย้ายไปอยู่กับสมุทรสงคราม เอฟ ซี และถูกบางกอกกล๊าสดึงตัวไปร่วมทีมในปี สองพันสิบเจ็ด แต่ก็ไม่ได้รับโอกาสลงเล่นมากเท่าไหร่นัก ก่อนจะถูกส่งไปอยู่กับสมุทรสาคร เอฟ ซี แอร์ฟอร์ซ ยูไนเต็ด และเชียงใหม่ เอฟ ซี ยืมตัวใช้งาน ก่อนจะย้ายมาอยู่กับสวาทแคทนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเซ็นสัญญาร่วมทีมเป็นเวลา สอง ปี ความเคลื่อนไหวของสิงห์เจ้าท่า การท่าเรือ เอฟ ซี ทีมอันดับ สาม ของศึกไทยลีก ซึ่งมีข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่อง เตรียมที่จะเสริมทัพแบบจัดหนักจัดเต็ม โดยการเล็งนักเตะต่างชาติ ดาวยิงดีกรีระดับดาวซันโบ และรองดาวซันโบ เข้ามาเสริมคมในแนวรุก เพื่อลุย เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าสิงห์เจ้าท่าบรรลุข้อตกลงต่อสัญญากับทางโค้ชอู๊ดสราวุธตีพันธ์กุนซือหนวดงามออกไปอีกหนึ่งปีเรียบร้อย เพื่อกุมบังเหียนสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ลุยศึกไทยลีก โดยมีเป้าหมายคว้าแชมป์มาครองให้ได้ สำหรับโค้ชอู๊ดสราวุธตีพันธ์เข้ามารับงานต่อจากเซอร์เด็จเจเด็ดมีลาภในช่วงเลกแรกฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา พร้อมทำผลงานจบรองแชมป์เลก จนสามารถคว้าสิทธิ์ไปลุย เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด ได้สำเร็จ ก่อนจะพาทีมจบอันดับ สอง ไทยลีก หนึ่ง ด้วยผลงานแข่ง สามสิบ นัด ชนะ สิบเจ็ด เสมอ ห้า แพ้ แปด มี ห้าสิบหก คะแนน ธนีการแดงดาพูดถึงการทำงานร่วมกับโค้ชมิโยะโอกาโมโตะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในการเก็บตัวที่ศูนย์ฝึกพัฒนาศักยภาพนักกีฬาภายในม.กรุงเทพธนบุรี หลังจากที่ได้เก็บตัวฝึกซ้อมมาระยะหนึ่งตอนนี้ทุกคนเริ่มเข้าใจในรูปแบบวิธีการซ้อมของโค้ชว่าจะเป็นไปในทิศทางใด ทุกคนพยายามเรียนรู้และปรับตัว ทำทุกๆวันอย่างเต็มที่เราทุกคนต้องการแสดงให้โค้ชเห็นว่าเรามีความพร้อมและมุ่งมั่นในการฝึกซ้อม ทุกคนตื่นเต้นกับการได้ร่วมงานกับโค้ชเราต่างมีความกระตือรือร้นการได้เจอรูปแบบการซ้อมและการทำงานแบบใหม่มีการแข่งขันภายในทีมกันมากขึ้น การซ้อมถือว่าเข้มข้นและจริงจังมากในแต่ละวัน สำหรับการซ้อมกับโค้ชถือว่าโอเคมากมีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนโค้ชศึกษาทำความเข้าใจในนักเตะแต่ละคนถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีบรรยากาศที่ดีและแตกต่างออกไป ส่วนความพร้อมในตอนนี้เราเพิ่งเข้ามาเก็บตัวครั้งแรกต้องยอมรับว่าแทบจะเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด เราห่างหายจากการเก็บตัวการแข่งขันนานาชาติไปเป็นปีแต่ถ้าเราได้เก็บตัวฝึกซ้อมต่อเนื่องน่าจะเป็นเรื่องดีเพื่อให้พวกเรามีความพร้อมมากขึ้น แน่นอนเราไม่มีเป้าหมายอื่นนอกจากการสร้างผลงานที่ดีในการแข่งขันระดับนานาชาติรวมถึงการคว้าโควต้าไปเล่นฟุตบอลโลกครั้งที่สามให้ได้ สำหรับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่จะทำการเก็บตัวที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพนักกีฬาภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ทำให้ศึกฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศระหว่างสิงห์เชียงรายกับชลบุรี เอฟ ซี ณ สนามมธรรมศาสตร์รังสิตในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้จะเป็นการแข่งขันแบบปิดไม่เปิดให้แฟนบอลเข้าชมในสนาม จากกรณีที่ดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ออกหนังสือด่วนที่สุดถึงนายกสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยขอให้หลีกเลี่ยงเลื่อนจัดการแข่งขันที่มีการรวมตัวกันของประชาชนจำนวนมากเพื่อป้องกันความเสี่ยงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้น โดยส่งผลกระทบถึงการแข่งขันฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบ รอบชิงชนะเลิศซึ่งจะเป็นการพบกันระหว่างกวางสงมหาภัยสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดจะพบกับฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ที่เข้าชิงเป็นครั้งแรกในรอบ หก ปีที่มธรรมศาสตร์รังสิตในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนั้น ล่าสุดบิ๊กแชมป์นายกรวีปริศนานันทกุล รักษาการประธานบริหารบริษัทไทยลีกจำกัดเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าหลังจากที่กกท.ได้ออกหนังสือดังกล่าวมาทางสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ได้มีการพูดคุยกับกกท.โดยแจ้งว่าการแข่งขันช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบ นัดชิงชนะเลิศจะเป็นเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่มีความสำคัญมากดังนั้นจะขอดำเนินการแข่งขันต่อไป โดยลดความเสี่ยงทั้งหมดด้วยการแข่งขันแบบปิด เพราะดีกว่าไม่มีการแข่งขันเลย ซึ่งจะมีการแจ้งให้กับทั้งสองสโมสรได้รับทราบว่าสถานการณ์ดังกล่าวเป็นเช่นนี้ และในงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ จะมีการแจ้งให้ชัดเจนอีกครั้ง สำหรับกวางซงสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดสามารถเอาชนะแข้งเทพทูแบงคอกยูไนเต็ดในรอบรองชนะเลิศมาได้สองประตูต่อหนึ่ง ขณะที่ฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี หาปากกาเซียนโดยการเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สองหนึ่ง โดยผู้ชนะในรายการนี้ จะได้รับเงินรางวัล ห้า ล้านบาท พร้อมกับสิทธิ์ไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มโดยอัตโนมัติ